สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบ้านไร่ตัวจอ นะครับ เช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยว เราไป เก็บไข่ เป็ดสดๆนะครับ มาทำอาหารเช้ากินกันนะครับ เป็ดสดๆของเรานะครับ เป็นเป็ดอารมณ์ดี เพราะเราเลี้ยงแบบเปิดนะครับ แล้วก็ให้เขา ได้ใช้ชีวิตอย่างธรรมชาตินะครับ ดังนั้นทุกๆเช้าเนี่ยเราจะเก็บไข่เป็ดสดๆนะครับ เอาไว้ทาน ส่วนที่เหลือเราก็จะนำมา แบ่งปันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการและสนใจ นะครับ ที่สำคัญคือปลอดสารพิษแน่นอนนะครับ อันนี้นะครับที่ท่านเห็น ก่อนที่จะไปเก็บไข่เป็ดกันนะครับ ก็คือตอนนี้เป็นซุ้มที่เราปลูกผักไว้ นะครับ ก็มีดอกขจรนะครับ มาดูกันหน่อยดีกว่าครับ ไหนๆก็เดินผ่านแล้วนะครับ ดอกขจร นี่ครับเป็นต้นแล้ว นะครับ ก็ดอกขจรนี่ทุกท่านคงรู้ว่าเป็นไม้เลื้อยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะให้เลื้อยอยู่ในซุ้มนี้ แล้วก็ยังมี ตัว มะเขือเทศนะครับ ลูกเล็กๆเขา นะครับ แล้วก็มะระหวานมะระจีนก็ไม่รู้มะระหวานจะได้ทานหรือเปล่า เพราะว่าผมดูแล้ว กลัวว่าจะ ไม่รอดนะครับ ดูนะเหมือนจะเน่า แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราลองติดตามเพราะว่าหลักการของเราคือนะครับ เราปลูกผักเลี้ยงสัตว์แบบธรรมชาตินะครับ ให้ธรรมชาติก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย นะครับ ถ้าไม่รอดยังไงเราก็ค่อยหาต้นพันธุ์มาใหม่ นะครับ มาชมแปลงผักกันก่อนนะครับ ที่จะไปเก็บ ไข่เป็ดไข่ไก่กันตอนเช้า โอ้นี่ครับ แปลงผักเราผักเราขึ้นเยอะแล้วนะครับ โอ้ เรื่องน้ำนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทางนู้นเป็นแปลงผักสวนครัวนะครับ อันนี้ เป็นผักที่เราปลูกก็นะครับ ถ้า ผักที่เราปลูกเนี่ยนะครับ ถ้าได้โตขึ้นมานะครับ ทางเราก็เอาไว้กิน เองนะครับ แต่ว่า ถ้าหากว่า ดูแล้วมีปริมาณเหลือ ก็ อาจจะแบ่งจำหน่ายมากินกันนะครับ ก็แบ่งๆกันทานนะครับ ก็ การที่เราขายไข่บ้าง นะครับ ขายลูกพันธุ์บ้าง นะครับ ของลูกเป็ดลูกไก่ หรือว่าเป็นพวก ผัก ที่เราปลูกก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ เอามาไว้เป็นค่า อาหารสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นค่า ต่างๆที่เราไว้ดูแลไร่ของเราเองก็คือให้เขาได้ดูแลตัวเอง มาแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เรามาเก็บกัน เก็บไข่เป็ด อารมณ์ดีกันของบ้านไร่ตัวจอนะครับ เดินมา สวัสดีครับพี่ต้น สวัสดีตอนเช้าครับ งั้นนะ เรามาเก็บไข่เป็ดกัน มาเก็บไข่เป็ดให้ผู้ชมดูสิครับว่าที่เราเก็บเนี่ยเราเก็บกันสดๆนี่มันมีตรงไหนบ้าง ดูอะไรกันอยู่ครับ
ให้อาหารปลาดุก
เอ้าเหรอไปดูปลาดุกกันก่อนนะครับ มาดูปลาดุกกันก่อนครับ มาถึงธรรมชาติแล้ว อันนี้พี่ใหญ่แห่งบ้านไร่ตัวจอฮะกำลัง ให้อาหารปลาอยู่ พี่ใหญ่กับผมนี่พี่ใหญ่ดูแล ไร่เรามานะครับตั้งแต่ ดินแดงๆนะจนวันนี้อุดมสมบูรณ์ เนี่ยให้อาหารปลา นะครับ
เนี่ยปลาดุก ยาวเยือดเลย ของเขาล่ะ เขาแขนนะผมมา
เราไปเก็บไข่เป็ดกันดีกว่าพี่ต้น พาเก็บไข่เป็ดหน่อยสิครับ
วันนี้เบิกอาหารลูกนะพี่
ได้ครับ
เห็นได้กินทุกเม็ด
เก็บเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า นี่ครับโรงเรือนเรา ก่อนจะไปเก็บไข่เดี๋ยวมาดูลูกๆเป็ดกันก่อนนะฮะ อันนี้ได้มาเยอะเลยพี่
ยังไม่หมดนะ
เหรอยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
<laughs> ยัง
โหนี่ก็เยอะนะเท่าโอ้20 กว่าตัวนะ โอ้โห ยังมีอยู่ที่อนุบาลอีกนะ
มีอีกครับ
อ๋อเป็ดใช่ไหม
เป็ด และไก่ก็ไม่ใช่น้อย
ไก่ไม่เป็นไร <laughs> เอาละเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับก็เรากำลังเพิ่มพลังการผลิต ต่อไปก็กินไข่เป็ดกันน่าดูแล้วครับงานนี้ นะ มา อันนี้นะครับส่วนมากเป็ดมันจะไข่อยู่ในดงเนี้ยแหละครับ เดี๋ยวให้ พี่ต้นพาไปดีกว่า เนี่ยพี่ต้นเราพี่ต้นแห่งบ้านไร่ตัวจอนะฮะก็เป็นคนรักธรรมชาติเหมือนกันนะครับรักความพอเพียงเน้นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะก็จะมากับเราเมื่อมีเวลาว่างตลอดนะครับ ส่วนมากเป็ดมันจะไข่อยู่ตามไหนบ้างครับเนี่ย
ตามพุ่มไม้อะครับ ตามโคนต้นไม้ครับ
อ๋อตามโคนต้นไม้ใช่ไหม อ๋อพุ่มนี้น่าจะมีไหมพุ่มนี้ผมก็เคยเก็บนะแต่ก่อนมันจะเหมือนเป็นพุ่มประจำเขาเลย เราไม่ตัดพุ่มนี้เพราะว่าเราไว้ให้เป็ดมันไข่ นะครับ
เจอแล้วครับ
อ้าวเจอแล้วครับหนึ่งใบ อ๋อเนี่ยนะฮะเหมือนว่าเขาก็เอาฟางมาทำเองนะ นี่เราไม่ได้ทำให้เขานะครับ
อืม
เราเก็บแล้วพี่ต้นเก็บแล้วได้แล้วหนึ่งใบเช้านี้นะครับ เช้านี้เราทำเบรคฟาสต์นะเดี๋ยวเราจะทอดไข่ดาวกิน หนึ่งใบแล้วครับ ไปค่อยๆดู นะครับเราเดินดูไปด้วยกัน ก็ช่วงเดินดูก็ต้องระวังนะไม่ใช่เหยียบไข่ <laughs> แตก
เจออีกแล้วครับ
อ้าวโอ้โหใบนี้ใหญ่นะอันนี้ไข่เป็ดหรือไข่ห่านเนี่ย
ไข่ห่านครับ
เอาไข่ห่านเหรอ ใช่ไหมใช่ไข่ห่านไหม
ใช่ครับ
เอาไข่ห่านเดี๋ยวต้องให้พี่ใหญ่ไปฟักแล้วเอาครับอันนี้เราไม่เก็บ พี่ใหญ่ครับมีไข่ห่านใบนึงนะครับ
อ้าวมุมนี้ครับ
อ้าวเจออีกแล้วครับอันนี้นะไข่เป็ดแน่นอนเมื่อกี้ใบเริ่มเลยโอเคครับอันนี้ได้อีกหนึ่งใบครับพี่ต้นเก็บให้หน่อยครับ วันนี้เราจะได้กี่ใบบางวันผมก็ได้5ใบ6ใบ2ใบ3ใบ ไก่นี่น้องไก่มา ชมน้องไก่หน่อย
เรียกผมเหรอ
นั่นนะครับพี่ใหญ่มันมีไข่ห่านอันนึงนะ
ไข่ห่านเอาไปเลยพี่ตัวผู้มันสมยังไม่เป็น
เหรอ
พี่ไปกินเลย
เอามันน่าจะเป็นไข่ลมเหรอดูแล้ว
ครับ
ได้เดี๋ยวเก็บไปครับ
แสดงว่าเริ่มไข่2ตัวแล้ว
จะไม่ไปลุ้นดูหน่อยอ่ะ <laughs> ผมว่าไปลุ้นดีกว่า
พี่ให้ไปลุ้นไงล่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปให้
เพราะว่า กินเสียดาย
เนี่ยไอ้ดัดมันชอบอยู่อย่างนี้
เจอไหม มีมั้งไหมครับอ๋อไอ้ดักชอบไข่แถวนั้นแหละฮะ
ครับไข่ริมนอนอยู่นอกลำตัวมันเดี๋ยวต้องไปจับอีกแล้วเนี่ย
เอาเหรอไปอีกแล้วเมื่อเช้าก็ไปครับผมก็ไปจับมา อ้าวนี่ไง นี่อีกใบแล้ว
ครับผม
อ้าว พี่ต้นหนึ่งอีกหนึ่งใบวันนี้
สามใบ
3แล้วนะ
อันนี้ไข่เป็ด
ไข่เป็ด ไอ เมื่อเช้าอ่ะผมออกไปจับมาสองอย่าง คือเป็ดคอนดักออกหนีออกไปหนึ่งแล้วก็ไก่ ออกไปทางนี้ผมก็ปิดช่องแล้ว แปลว่ามันออกประจำ
มันจะมีอยู่ตัวเนี่ย นอนฟักอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
โคนต้นเนี่ย
นอนฟักอยู่
ไป ใกล้
เฮ้ยคอนดักฟักคอนดักนอนฟักหรือเปล่า
ไม่เชื่อลองเอามือไปจับจะตีปั๊บเลยเนี่ย
นะฮะดุใช่ไหม
ดู
กำลังน่ารักเลยนะครับ ถ้าได้
ชุดนี้มีเชื้อหมด
โอ้เราได้ไข่เชื้อคอนดักด้วยนะครับ ทุกท่านก็ติดตามนะไข่เชื้อคอนดักฟักออกมานี่น่ารัก มีแต่คนอยากได้อยากเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ต้องแย่งกันหน่อยแล้วครับ แต่ต้องดูก่อนนะเพราะว่าถ้าน่ารักมากๆผมก็อาจจะ <laughs> ยังไม่ปล่อยให้เพื่อนๆนำไปเลี้ยงกันนะครับขอเลี้ยงไว้ก่อน เพราะว่า อยากจะมีเป็ดคอนดักเยอะๆ อุ้ยตัวนี้ นี่นอนประจำเลยนะครับมากี่ทีก็นอนอย่างนี้ นอนทำอะไรครับลูก ไม่ไข่เลยแต่นอนทำอะไร นอนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็แบบนี้ ไปครับไปดูกันต่อ ติดตามนะฮะเส้นทางสายไหม <laughs> พิสูจน์หาไข่ ก็วันนี้ดูแล้วน่าจะ3ใบนะ3ใบก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปหลบไข่เพราะว่า
เพราะตัวนั้นมันไม่ไข่แล้วมันฟัก
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมมาเก็บได้ท่านี้แล้วก็พี่ใหญ่เขาก็ไปดูก็มีเพิ่มมาอีกนะครับเพราะว่าบางครั้งมันไปไข่เขาก็พยายามหลบมันไม่ให้เราเก็บมันนะ แต่เราก็ ค้นเจอจนได้นะฮะ เนี่ยแหละนี่แหละครับสิ่งที่อนาคต ท่านใดมานะครับก็จะต้องมาเดินเก็บไข่กันแบบที่ผมเดินเนี่ย โชคดีก็ได้ไปนะครับโชคไม่ดีท่านก็อาจจะอดกินไข่ได้นะครับแต่อนาคตนี้เป็ดเยอะครับตอนนี้30ตัวแล้วแล้วยังมีอีกผมว่าเดินไปนี่แทบจะเหยียบไข่เป็ดเลยแหละนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับท่านติดตาม นะครับปลาที่อยู่ในบ่อนี้นะครับ เราจะมาทำให้ท่านดูว่า ปลาที่อยู่ในบ่อเราเนี่ย นะครับถ้าท่านต้องการเอามากินเนี่ย ตกง่ายเพียงนิดเดียวนะครับขอให้ท่านรู้หลัก นะครับตกไม่ยากเลยนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ